สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ พบกันอีกเช่นเคยกับช่อง On Channel ค่ะ วันนี้ป้าออนมีเมนูซุปมะเขือนะคะ ซุปมะเขือแบบอีสานมาฝากจ้า วันนี้เดี๋ยวป้าออนเก็บมะเขือแป๊บหนึ่งนะคะ เก็บมะเขือที่ต้นนี่แหละค่ะ ที่บ้านนี่แหละค่ะ มะเขือกำลังสวยเลย ลูกกำลังดี มาค่ะ มาดูขั้นตอนการทำนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ นี่มะเขือที่เราต้มไว้แล้ว ต้มสุกแล้วนะคะ ปลาร้าชูรสน้ำปลาค่ะ พริกสด กระเทียม หอมแดงที่เราคั่วไว้แล้วนะคะ น้ำ น้ำพริกปลาย่างค่ะ ต้นผักชี ผักชีใบเลื่อยค่ะ พริกปลาย่างนี่ป้าออนซื้อมาจากเซเว่นนะคะ เราจะใส่แทนปลาทูกันนะคะ โขลกพริกเลยค่ะ ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะคะ โขลกแค่พอหยาบนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ มะเขือก็โขลก โขลกพอหยาบนะคะเพื่อนๆ อย่าให้ละเอียดมาก น้ำพริกปลาย่างค่ะ เราใช้แทนปลาทูนะคะ ปลาร้าต้มค่ะ น้ำปลาค่ะ ชูรสค่ะ ผัก ผักชีใบเลื่อยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเรามีต้นหอมผักชีก็ใส่ได้นะคะ นี่ปรุงรสตามชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาแบบนี้นะคะ กินกับยอดกฐินอ่อนๆ ผักบุ้งอ่อนๆ เข้ากันเลยค่ะ ถ้าเพื่อน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าออนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ